โดนใจไปกับไก่ทอด KFC ชาตรามือต้นตำรับชาไทย เข้มข้น หอม อร่อย แอปพลิเคชัน Gojek Farmhouse มาแล้วครับกับ Whose Is It อันนี้ของใครซีซั่น2 episode สุดท้ายแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับคู่ที่เข้ารอบมานั่นก็คือคู่ของแบงค์และต้นหอมก็มีอยู่ 5 คะแนน ส่วนคู่ของวินบาสอุ้ยเหนียวแน่น 2 คะแนน
อืม อืม
แต่ผมว่าข้อนี้ยังไงคะแนนก็ไม่เกี่ยว คนที่ตอบถูกเท่านั้นถึงจะเข้ารอบไป เพราะนี่คือรอบของเรื่องนี้ของใครครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน
อืมอืม
Gojek ครับ เอาละกติกาของเรานะครับก็จะมีเรื่องราวครับจากปรัชนีแท่นกลางนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คือกองนั่นเองนะครับ จะมีเรื่องเล่ามาหนึ่งเรื่อง
ครับ
นะครับ
อืม
หลังจากเล่าไปเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ผมจะเบรก ฮะเบรกเพื่อถามว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะโดยจะมี2 choice ครับก็คือ choice จากปรัชนี2คนที่ขนาบข้างกันนะฮะซึ่งวันนี้ก็คือพี่นัทและพี่เปเล่นะครับผม
อืม
ไม่มั่นใจกับ choice พี่เล่จริงๆฮะ
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวช่วย
คือเนื้อหา choice อะโอเค
อ่าใช่
แต่ตัวคน
เออ
choice เนี่ย
อ่า
<chuckles>
นั่นแหละ
ตัวเจ้าของซอย <laughs> ก็ซอย
ของ choice ไม่มั่นใจ
โดนเจ้าของช้อยตอนนี้ผมว่ามาไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว
เหลวแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ่ะตื่นแล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นฮะต้องแย่งกันกดปุ่มนะครับเพื่อที่จะตอบว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ
อ่า
แย่งกดตอบเนาะ นะฮะและ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะตอบอีกคำตอบหนึ่งโดยอัตโนมัตินะฮะตอบถูกเข้ารอบ
อืม
ตอบผิดตกรอบ ลุ้นกันแค่นี้เลยนะฮะ
อืม
ครับ
ซึ่งเรื่องราวของก้องในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของในโรงเรียนก้องฮะเล่ามาหน่อยเป็นไง
อืม
คือในโรงเรียนอ่ะผมจะเป็นคนหนึ่งนะที่ เป็นตัวโดนแกล้งบ่อยเออตัวโดนแกล้งบ่อย
อ่า
นะ
อืม
เป็นตัวโดนแกล้งบ่อยมากเพราะด้วยความที่ผม เป็นคนไม่สู้คนอ่ะผมเป็นคน ร่างกายอ่อนแอไม่สู้คนอะไรพวกเนี้ย
อืม
จะด่าก็ไม่ จะด่าก็ไม่ได้เพราะด่าเดี๋ยวก็โดนกระทำอีกอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ แล้วผมเป็นคนที่ไม่กล้าฟ้องพ่อแม่กับครูด้วยใช่ ผมจะมาเล่าถึงวีรกรรม
อืม
ตอนผมโดนแกล้งตอนป.1
วีรกรรม
ถึง4ก็โดนทั้ง เพื่อนเอาเล็บมาจิกแล้วก็ข่วนอย่างเงี้ย
เล็บจิกเล็บข่วน
หรือคนตัวอ้วนๆอย่างที่ผมได้เล่าในเรื่องในเลขมหาสมบัติแล้วล่ะนั่นก็คือเรื่องของการ
อ่า
สั่งให้อมอวัยวะเพศใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นวีรกรรมอย่างหนึ่ง ทำให้ผมเนี่ยออกจากโรงเรียนตอนป.4 ป.5 เนาะ
อืม
อืม
มาอยู่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งตอนป.5
อืม
ตอนป.5 ม.6 ก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ตอนม.1 อ่ะ ก็เริ่มมีดึงกางเกงลงละกางเกงพละ ปึ๊บ
อืม
ปึ๊บ
ผมเป็นคนใส่แค่กางเกงในอ่ะ
อืม
จะไม่ค่อยได้ใส่ บ็อกเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อืม
หรือไม่ก็ตอนผมสั่งอาหารอ่ะ มันก็จะมีแก๊งหนึ่งครับ ข่มขู่รีดไถตังค์นะฮะโดยการเอามีดจี้นะครับ
หืม
แล้วผม ต้องเล่าว่าผมเป็นคนกลัวมีดมาก เพราะว่าผมเป็นโรคซึมเศร้าอย่างที่เล่าใน part นู้น
อืม
ผมเป็นโรคซึมเศร้ามาก ผมเครียดผม ถ้าผมจะตายอ่ะผมขอตายด้วยตัวเองดีกว่า ไม่อยากตายเพราะคนอื่นอะไรแบบเนี้ย
ก็คือเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มาเจออะไรแบบนี้มันก็แย่ลงไปอีกนะฮะคำถามของเราจากโกเจ็ก และเรื่องนี้ของใคร เหตุการณ์หลังจากนั้น นะฮะ ก้องได้ตัดสินใจอย่างไร ตัวเลือกพี่นัทครับ
ตัวเลือกผมนะครับ อย่างที่น้องก้องเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันดูโหดร้ายมาก สิ่งที่ก้องทำแน่นอนนะคือลาออกจากโรงเรียนอย่างทันควันแล้ว
ลาออกเตรียมคือเตรียมตัวลาออกเลย
คือลาออกเลยคือลาออกไปเลยคือเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นกับกูอีกแล้วออกเลย
ออกไปเลยนะฮะ หรือจะเป็นตัวเลือกพี่เปเล่
ตัวเลือกที่สองนะฮะ ก็จะเป็น ทนเรียนจบจนถึงม.6 ครับ
ทนด้วยเหรอ
ทนเลยเหรอ
ทนเลย ถึงขั้นแบบว่าทนเลย
ต้องทนเรียนจนจบเนาะเอาวุธม.6 มา เตรียมปุ่มดีๆนะครับ ทั้งสองคนครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณ นะฮะ
ครับ
เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวให้ดีกด บาสครับ
Yes
ผมว่า ถ้าเป็นผมนะผมว่าข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อพี่นัท
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ลาออกเลย เพราะว่าก้องเป็นคนที่น่าจะรับ สภาพความเป็นอยู่ที่นั่นไม่น่าจะไหวอ่ะ เพราะเป็นคนที่เจอที่สภาพการเป็นอยู่ที่มันไม่ไหวต่อตัวเองอ่ะ เขาจะท้อแบบง่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลาออกเลยก็น่าจะถูกอ่ะน่าจะเป็นคำตอบที่ถูก
อ๋อ อ่ะ
อือฮึ
เป็นคำตอบนี้ไปนะฮะ คำตอบที่จะเฉลยนั้นเป็นคำตอบออกจากปากของเจ้าของเรื่องนะฮะ ก้องครับ
อืม
หลังจากที่ อ่ะเข้ามาโรงเรียนมัธยม ที่ใหม่หวังว่า โรงเรียนเข้ามา ตอนนั้นหวังว่าจะเจอเรื่องดีๆ พอขึ้นมัธยมไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ เรื่องออกแย่ด้วยซ้ำ ก้องตัดสินใจยังไงครับ
อืม ลาออกเลยจ้า
ลาออกไปเลย
ก็อย่างที่ผมเล่าหลายหลายๆตอนอ่ะว่าผม ลาออกแล้วไปเรียนกศน พัก1 ปีแล้วก็เรียนกศนอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ่าใช่คือที่คิดไปทางวินเดียวกันเพราะว่าก็พี่ก็รู้เหมือนกันว่าก้องไปเรียนกศนไง
อืม
อืม
เออ
อืม
ไม่งั้นก็คงไม่งั้นถ้าเลือกถ้าเป็นข้อสองก็คือมันก็ไม่มีกศนหรอก
อืม
ก็แล้วปัจจุบันนี้ก้องเรียนไงหรือว่าจบแล้ว
เรียนกศนจบแล้วจ้า
เรียนจบแล้ว
จบแล้ว
จบม.6 แล้ว
ก็คือ
เดี๋ยวปีหน้าก็จะต่อมหาลัยละอืม
เนี่ย ปีหน้าต่อมหาลัย
ก็เนี่ย
อืม
ก็เนี่ยก้องก็จะเป็นสุดละก็เรียนต่อปริญญาตรีแล้วก็เสร็จปั๊บอ่ะถ้าก้องก็อยากจะเรียนต่อก็ต่อโทถ้าต่อโทแล้วก็จบไปก็ไปต่อเอกพอต่อเอกเสร็จปั๊บก็เอาความสามารถของตัวเองที่มีไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs> แล้วมันจะเป็นปริญญาเอกเพื่อมาเปิดแล้วก๋วยเตี๋ยวทำแมวอะไรอะพี่
เอาไม่รู้เหรอเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดีนะเวลาไปสมัครงานที่ไหนใครก็รับ
ทำไมพ่อ
ฮะ ยังไงวะ
ทำไมอ่ะ
มันมีเส้น
วะ
โอ้โห
อ่ะ
พ่อผมว่าไม่รับหรอกพ่อผมว่า
แต่ว่าเราฝากนิดนึงนะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ไม่อยากให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น ในโรงเรียน
เออ
อืมใช่
จริง
เพราะว่า ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็น จุดบ่มจิตใจเรา
ครับ
เป็นปมด้อย
อืม
เป็น
เออ
จะให้ทำให้เราเป็นปมด้อย แล้วก็จะหล่อหลอม
อืม
มาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ในอนาคต
อืม อ่า
นะระวังกันไว้นิดนึงนะฮะในเรื่องตรงนี้นะฮะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็ อย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆนัก นะฮะ
อืม
คือให้มันจบที่รุ่นเราเลยดีกว่า
อืม
นะ
ถูกต้อง
ให้มันจบซะ
ให้มันจบไปเลย
จบเรื่องการแกล้ง
ให้มันจบ
ครับ
จบเรื่องการแกล้ง
ให้มันจบ
ให้
หมายถึงไปเล่จบซะ
เรื่องราวนี้ เฮ้ย เอ้า
เอ้า
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่
ที่สุดนะ
พี่กูจะจบปีหน้าอยู่แล้วเชียว
อะไร
เพราะฉะนั้นนะฮะคู่ที่เข้ารอบนะครับก็คือคู่ของวินบาร์
เย้
ยินดีด้วยยินดีด้วย
เฮ้ยสุดยอดฮะฟุกพี่ทำตามที่ต้องการแล้ว
ขอบคุณครับส่วนคู่ของนะฮะพี่แบงค์พี่ต้นหอมไม่เป็นไรนะฮะ รับเงินรางวัลปลอบใจไป 5,000 บาทครับจาก KFC นะ
3 2 2 5โอเคกลับ
ก็รอก็แล้วก็รอนั่งรอดูได้นะฮะ ว่าแจ็คพอตเราแตกหรือไม่ คนที่เข้ารอบนะฮะตื่นเต้นมากเลยนะครับวินบาร์ โอ้ยืนตรงนี้เป็นไงยืนตรงนี้ครั้งแรกเลยด้วย
หลังจากซีซั่นก่อนผมมาคนเดียวนะกลับบ้านด้วยเงิน 5,000
<laughs> ยังจำได้เหรอ
เป็นเหตุการณ์ที่ผมจำไม่ลืมนะครับ
เป็นครั้งที่ไพลอตตอนนั้นไพลอตบ่อยมาก
ตอนนั้นไพลอตบ่อยแต่พอมาถึงตรงเนี้ย
อืม
อยากคว้าแจ็คพอตแล้ว
ครับ
อาอืม
เพราะเราจะบอกว่าเราเตรียมสิ่งที่ดีสุดของคุณมาให้นะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากเงินรางวัลอย่างละใบ
อืม
ยกเว้น 500,000 ที่จะมี8ใบ
โอ้
ฮะ
ป้ายว่างอีก 1ใบ
8 เลยเหรอ
อืม
มันเหลืออีก2ใบใช่ไหม
อา
ใช่
อีก2ใบจะเป็นอะไรดีด่ะ
อะไรอะ
ป้าย1 ล้านบาทแล้วกัน
โอ้
ล้านเลยเหรอ
ล้านเลย นั่นหมายว่า ทุกท่านสามารถเก็บได้สูงสุดถึง2 ล้านบาทในวันนี้
วันนี้ วันเนี้ยนะ
โอ้
2 ล้านบาท
โอ้โห
โอ้
เก็บได้2ใบไม่ให้รอช้าครับเลือกมาคนละใบ
6ก็ได้อะอืม
6
อ่ะเบอร์6ก่อน
อืม
เบอร์6ก่อนนะฮะ
อืม
เอ๊ะ
โอ้500,000เว้ย
500,000มาแล้ว
งั้นก็เอาที่พี่เล็งนั่นแหละเบอร์15ครับ
15 นะครับ
อืม
100,000 ครับ
อืม
เออโอเค
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นนะฮะคู่นี้ ลุ้นกันเลยนะฮะ แจ็คพอตสูงสุดถึง 600,000 บาทครับ